จ้า พาเพิ่นมาเลาะเบิ่งเสื้อผ้า เพิ่นว่าอยากได้เสื้อผ้าอยากได้กางเกง ซื้อไปให้ก็บ่ใส่ เพิ่นสิเอาชุดแบบใดน้อ
อ๋อบ่น้อเงิน
ใส่เพิ่นสิเอาร้านใด
แรกๆว่าได้อยู่ ข้าวเหนียว
โอ้ ตำกล้วยคืออยากแท้น้อตำกล้วย
ลืมสั่งชีหอมเมื่อวานนี่
เพิ่นว่าสิซื้อชุดแหม
ไป
ไข่มุก
ซื้อชุดไปซื้อชุดมือสองอยู่หั่น
บ่ โอ้ ลูกพลับ เอาว่าลูกพลับลูกใหญ่ดีแท้
ความอยู่หั่นมัน
หมากทับทิมมื้อนั้นซื้อไปแซ่บแซ่บ
เนี่ยต่อเนี่ย
ข้าวเม่า
ยี่สิบจ้ะ
อันนี้จักบาทจ้า
เออจ้ะยี่ห้าสิบจ้ะ เอาลูกละสิบเลือกเลยจ้ะ ตรงไหนนะ
อันนี้แหละค่ะ ลูกละสิบ
นี่ไงยืมพี่เขาน่ะ
ห้าสิบเป็น
เออร้าน
เจ็ดสิบบาทแล้วค่ะ
ก็ไปยืมร้านนู้น ร้านนู้นร้านนู้น โอมาพาตาช่างเล็กมาด้วยเด้อ สิบบาทจ้ะ ยังไงรถเข็นเข้ามาไปยืมแม่แจ๊คยืมรถเข็นนะ
ตลาดนัดคนหลายหลาย จ้ะ
จะได้ยืมไหมเนี่ย จะได้ไหม หาไม่เจอ
สองลูกค่ะ คนหลายค่ะ ตลาด กิโล
ฮะ
ได้แล้วบ่
ที่เราเนี่ย มีเชชู่ไหม
บ่ได้เอามาแล้ว เป็นหยัง
รองเท้าเหนียว
ซื้อในรถก็บ่ได้เอามาแม่นบ่
ผักชีหอมไปดูผักชีหอมวันมื้อเช้านี่บ่ได้ไปเด้
คนคือหลายแท้ หลายเนาะ โอ้ย บักพร้าวน้ำหอม
เด้นี่น้ำ
แม่นบ่ ยังกินทันแม่อยู่บัดนี้เพิ่นกินหอย
กินบักหอยกับตำบักหุ่ง
ชีหอมจักบาท
สิบบาทจ้ากำละสิบบาททุกอย่างนะจ๊ะยกเว้นแค่ขนาดจะเศร้า
เอาอยู่บ่ว่าเอาเนาะกำละสิบบาท
เป็นหยัง ไส
อืม
ก็ได้สามอยู่นะได้สามได้ห้า
อันนี้หอมเนาะค่ะเนาะ เป็นยี่สิบจ้าป้ายังแต่งบ่เป็นเลยน่ะเอ้ยหล่าก็แต่งหน้าสวยแท้
จักสองมัด สองมัดก็ได้เนาะ ได้หลายได้อยู่
มัดละสิบบาททุกอย่างเลยนะจ้ายกเว้นแค่ขนาดจะเศร้าเนาะ เออพริกขึ้นมาตั้งสี่
นี่ลูก มาถอยก่อนถอยก่อนลูก
กำละสิบบาทเลยจ้ายกเว้นแค่ขนาด
เอ้ยเจ๊อ้อมได้หยัง ของกิน
จ้า สามกำสามสิบค่ะ
แดดก็ร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ลูก ไปไปไสบัดนี้
สามสิบบาทจ้า
ฮะ
ไปไสบัดนี้
ไปดูเสือดูเอ้ยเดี๋ยว
เอาอย่าเพิ่มแล้ว
ให้ติ๊บสิบบาท อันละสิบบาททุก
คุณบ่
ไป
อย่างเลยค่ะ ยกเว้น
ไปถ่ายรูปไปเดี๋ยวเขาออกไปนี่
ไสไสร้านไหน มาพี่ลูก คนหลายคนหลายคนหลาย มื้อนี้คนคือหลายแท้วะ ตลาดนัดคนก็หลาย เบิ่งคน